อ้าวมาใหม่จ้า เมื่อกี้คลิปตัดไป พอดีมีคนโทรเข้านะคะ สำหรับ ครีมบัวหิมะนะ ไม่มีระบบตัวแทนนะคะ แต่มีเป็นเลทส่งให้เริ่มที่ 12 กระปุก สามารถคะได้ทั้ง 3 สูตร ปิ้น ไอ ครีมกันแดดอยู่ตรงนั้นปะ สามารถเลือกคะได้สักทั้ง 3 สูตรนะคะ 12 กระปุกเนี้ย สามารถเลือกคะได้ทั้ง 3 สูตรนะ แล้วก็เอาไปขายปลีกในราคากระปุกละเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณพี่นุชไม่ได้บังคับนะคะ ก็เริ่มต้นที่ 700 นิดๆนะคะ 700 หน่อยๆนะคะ ก็คือรับไปขายได้นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นระบบ ขายส่งนะจ๊ะ <coughs> คือ พี่นุชก็เริ่มจากเนี่ยแหละว่า เอามาใช้เองนะคะ ซื้อมาใช้เองก่อน ซื้อจากเพื่อนมาใช้เองก่อนนะ แล้วก็พอมันใช้ดี ก็แนะนำบอกต่อ แนะนำบอกต่อก็ขายมาจนทุกวันนี้นะคะ ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้า เก่าก็ซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้าใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะ กระปุกนึงเนี่ยอาจจะได้กำไรไม่กี่บาท แต่พี่นุชบอกเลยว่า เมื่อคุณขายไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อคุณขายไปเรื่อยๆ คุณจะมีฐานลูกค้า เพราะว่าครีมเนี่ย มันใช้ดีจริงๆ พอเขาใช้ดีแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เขาก็แนะนำบอกต่อให้เรานะคะ แล้วก็การขายของเนี่ย พี่นุชอยากให้ เราขายเหมือนเพื่อนขายเพื่อน เหมือนเราแนะนำของดีๆให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งเลย เขาถามอะไรก็ไม่ทักไม่ตอบอย่างตัวพี่นุชเนี่ย พี่นุชขายของ พี่นุชจะอาศัย เขาเรียกว่าอะไร ใช้วิธีพูดคุยกันเหมือนพี่น้อง เขามีปัญหาอะไรใช้แล้วมันเป็นยังไงอะไร ก็คือปรึกษาพูดคุยได้ตลอด ทำให้พี่นุชมีลูกค้ามาจนถึงทุกวันนี้ พี่นุชไม่เคยเสียเงินยิงแอดเลยนะคะ จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าล็อตนี้นะคะ ฝาเนี่ยฝาด้านในของ ครีมไข่มุกเนี่ย ปกติจะเป็นฝาใสๆใช่ไหมเดี๋ยว ปกติจะเป็นฝาใสๆแบบนี้ใช่ไหม สำหรับล็อตนี้นะสำหรับล็อตนี้จะเป็นฝาขาวแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ สูตรข้างในเป็นเหมือนเดิมนะคะฝา เปลี่ยนแค่ฝานะคะไม่จริงๆไม่ได้เปลี่ยนหรอกก็คือ บรรจุภัณฑ์มันมาไม่ทันนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นะเป็นฝาขาวๆแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องแปลกใจนะ เนื้อครีมข้างในยังประสิทธิภาพเหมือนเดิมนี่ ไหมคะทาพอเกลี่ยปุ๊บซึมลงสู่ผิวเลยและจะรู้สึกเย็นเย็นนิดๆไม่ได้เย็นแบบพวก แป้งเย็นอะไรอย่างนี้นะเราจะรู้สึกเย็นแล้วก็เบาสบายผิวเนี่ยค่ะ เรารู้สึกเย็นๆแล้วทำให้ผิวเราดูฉ่ำชุ่มฉ่ำอิ่มน้ำนะคะ หลังจากลงไข่มุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทา ขมิ้น เป็น เหมือนแบบทาแบบ sleeping mask นะคะ สำหรับตัวพี่นุชเองเนี่ยพี่นุชใช้เซตนี้นะคะ ประมาณ คือเอาจริงๆอ่ะเซตแรกก็เริ่มเห็นแล้วว่าผิวมันสว่างขึ้นใสขึ้นแล้วก็ฝ้าจางลงนะคะแต่ฝ้าเนี่ยจะจางลงไปจนแทบมองไม่เห็นเลยก็คือช่วงที่พี่นุชใช้ได้ประมาณ3ชุดนะคะใช้ได้ประมาณ3ชุด800เนี่ย ใช้ได้ประมาณ3ชุด ก็เรียกว่าฝ้าเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยก็ประมาณ3เดือนหน่อยๆนะคะ3เดือนกว่าๆ ด้วยเขาเป็นครีมสมุนไพรมันก็ต้องอาศัยเวลานะคะไม่ใช่ว่าฝ้าเนี่ยจะหายได้ใน3วัน7วันอันนี้พี่นุชบอกโดยตามตรงเลยนะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นปัญหากระเนี่ย กระนะคะจะ เกิดจากกรรมพันธุ์นะคะสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากกรรมพันธุ์แล้วก็ แสงแดดจะเป็นตัวกระตุ้นให้กระชัดขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะ เราได้แต่ทำให้มันจางลงไปไอ้ตัวกระเนี่ยนะคะแต่ถามว่ามันจะหายเหมือนฝ้าไหมไม่นะกระเนี่ยจะไม่หายได้แค่จางลงไปนะคะ ทาครีมเสร็จเรียบร้อย นี่เห็นไหมพี่นุชจะเน้นบริเวณที่มีกระมีฝ้าก็คือจะทาเยอะกว่าตรงผิวปกติธรรมดาเขา สำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระพี่นุชแนะนำให้ทาแบบนี้เพื่อที่ว่าเขาจะได้จางลงไปพร้อมๆกันนะคะ บางคนเนี่ยที่ใช้ ชุดเนี้ยแล้วแบบทาคือทาปกติทาทั่วหน้าไปปกติปรากฏว่า ก็สอบถามเข้ามาว่าพี่นุชทำไมใช้ไปสักระยะหนึ่งหนูรู้สึกว่าฝ้าหนูเข้มขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าฝ้าหนูเข้มขึ้นแต่ผิวบริเวณโดยรอบฝ้า มันขาวขึ้น มันขาวขึ้นมันกระจ่างใสขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรามองเห็นรอยฝ้าเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทาเนี่ยพี่นุชกลางคืนแนะนำพี่กลางคืนพี่นุชแนะนำให้ทาแบบนี้ ก็คือทา บริเวณที่เรามีปัญหาฝ้าเยอะมีกระเยอะตรงไหนก็ทาเหมือนก็พอกตรงนั้นไว้ รอยสิวรอยดำก็เหมือนกันพอกตรงจุดที่มันดำไว้นะคะมันก็จะเช้าตื่นมาเนี่ยมันก็จะจางลงไปชัดเจนเลยนะคะ นุจาขอน้ำแม่หน่อย ขวดนั้นก็ได้ลูกแม่ไม่ใช้เยอะ ทาครีมเสร็จแล้วก็ คอร่าคอลลาเจนของเรานะคะ DW คอร่าคอลลาเจน 2 เม็ดก่อนนอนเพื่อผิวขาวกระจ่างใส นุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวนุ่มเด้งทั้งผิวหน้าผิวตัวนะคะนี่เห็นไหม นี่ผิวนุ่มเด้งเหมือนผิวเด็ก 2 เม็ดก่อนนอนจ้ะ เรียบร้อย ทีนี้ก็นอนได้ รีบพักผ่อน พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ผิวจะได้นุ่มจะได้ใส ไปแล้วจ้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ